คุณอาจสังเกตเห็นว่ายิ่งอากาศเย็นเท่าไหร่ก็ยิ่งมีเสียงดังอยู่ใต้ฝ่าเท้ามากขึ้นเท่านั้น มันเกิดขึ้นเพราะเมื่อหิมะอัดแน่น เม็ดน้ำแข็งขนาดเล็กก็ถูกัน ยิ่งอุณหภูมิต่ำลงเท่าไหร่ ความเสียดทานระหว่างเม็ดน้ำแข็งก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และเสียงกรอบแกรบก็ดังขึ้น เฮ้เจ้าหิมะ ช่วยเบาเสียงลงหน่อยได้ไหม ขอบคุณ แมวที่โตเต็มวัยร้องเหมียวเหมียวเพื่อสื่อสารกับมนุษย์เรา ลูกแมวร้องเหมียวเหมียวกับแม่ของมันได้ แต่แมวที่โตแล้วจะไม่โต้ตอบกันด้วยวิธีนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่าสัตว์เหล่านี้เป็นจอมบงการ เมื่อพูดถึงการสนทนาระหว่างแมวกับมนุษย์ แมวเปลี่ยนระดับเสียงเหมียวเหมียวของพวกมันได้ เพื่อให้มีเสียงเหมือนเด็กทารกร้องไห้ พวกมันรู้มานานแล้วว่าวิธีนี้ทำให้พวกมันได้อาหาร และได้รับความสนใจมากขึ้น ดวงตาของกวางเรนเดียร์เปลี่ยนสีจากสีทองในฤดูร้อน เป็นสีฟ้าอ่อนในฤดูหนาว การเปลี่ยนสีดังกล่าวช่วยปรับปรุงการมองเห็นของสัตว์ เพราะมันมีอิทธิพลต่อวิธีที่แสงสะท้อนผ่านจอตา แปรงที่บันไดเลื่อนไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดรองเท้าของเรา พวกมันถูกคิดค้นขึ้นด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ที่สำคัญกว่านั้น คุณเห็นไหมว่าบันไดเลื่อนมีแนวโน้มที่จะหัก เมื่อคนยืนชิดขอบมากเกินไป ระหว่างด้านข้างของบันไดเลื่อนกับกำแพงจะมีช่องว่าง มันแทบจะมองไม่เห็น แต่ถ้ามีอะไรบางอย่าง เช่นเสื้อผ้าเข้าไป มันอาจติดอยู่ในมอเตอร์และเกียร์ที่ซับซ้อน และไม่เพียงแค่บันไดเลื่อนจะพัง แต่ยังสร้างความเสียหายกับวัตถุแปลกปลอมนั้นๆด้วย แปรงที่บันไดเลื่อนช่วยป้องกันอุบัติเหตุดังกล่าว ด้วยการทำให้คุณไม่เข้าไปในช่องว่างมากเกินไป ทันทีที่คุณรู้สึกว่าขนแปรงปัดที่ขาของคุณ คุณจะเดินออกห่างโดยสัญชาตญาณ สายฟ้าฟาดเพียงครั้งเดียวจะให้พลังงานเพียงพอสำหรับเครื่องปิ้งขนมปัง 2 ชิ้น ให้ทำงานเป็นเวลา 84,000 นาที ซึ่งเพียงพอในการปิ้งขนมปังเกือบ 100,000 ชิ้น จริงดิ การขนลุกเมื่อคุณกลัวนั้นย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่คุณกำจัดนักล่าได้ หากคุณดูน่ากลัวกว่าคู่ต่อสู้ เมื่อคุณขนลุกขนเส้นเล็กๆบนร่างกายของคุณจะตั้งตรงขึ้นทำให้คุณดูตัวใหญ่และน่ากลัวขึ้น เฮ้ มันใช้ได้ผลกับผมนะ ไก่มีเสียงดังมาก และคำถามคือพวกมันจะไม่หูหนวกเหรอ ถ้าเสียงดังอย่างกับฟ้าร้องนี้ออกมาจากปากของพวกมันเอง ง่ายๆ พวกมันมีกลไกตามธรรมชาติที่ใช้เป็นที่อุดหูในตัว เมื่อไก่เปิดปากและเตรียมพร้อมที่จะขัน รูหูของมันจะปิดและไม่มีเสียงเข้ามา นั่นไม่ยุติธรรมเลยนะ ว่าไหม สายการบินได้ลดพื้นที่เบาะบนเครื่องบินเพื่อสะโพกของเราจากขนาด 34 นิ้ว ลงเป็นขนาด 29 นิ้วที่คับแคบ ซึ่งลดบางอย่างลงจะดีกว่า เมื่อคุณอายุมากขึ้น การลดน้ำหนักทุกส่วนยากขึ้น ยกเว้นสมอง หลังจากอายุ 40 น้ำหนักของสมองจะลดลงประมาณ 5% ทุก 10 ปี ไม่ใช่หมากฝรั่งที่เราเคี้ยวกันอยู่นะ แต่เป็นเหงือกที่ยึดฟันเอาไว้ต่างหากล่ะ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น เหงือกของเราจะค่อยๆ หดลง ทำให้เรารู้สึกว่าฟันนั้นยาวขึ้น คงเคยได้ยินที่เขาพูดกันใช่ไหมล่ะว่า แก่ขนาดนี้ยังมีเขี้ยวลากดิน 8. ระยะความสนใจของเรา จากการศึกษาของ Microsoft พบว่าผู้คนมีระยะความสนใจโดยเฉลี่ย 12 วินาที แต่ตอนนี้ลดลงเหลือแค่ 8 วินาทีแล้ว นั่นมันน้อยกว่าปลาทองอีกนะ พวกมันจะโฟกัสได้แค่ 9 วินาทีเท่านั้น ประมาณ 360 ล้านปีก่อน มีออกซิเจนมากมายในอากาศ ทำให้โลกเป็นบ้านของแมลงยักษ์ บางตัวกางปีกได้ยาวถึง 70 เซนติเมตร นั่นมันใหญ่มากเลยนะ คำว่าโอเคย่อมาจาก all correct ใช่แล้ว 200 ปีที่แล้ว มันเป็นแฟชั่นที่จะสะกดคำต่างๆ ผิดแบบนี้ เพื่อความสนุกสนาน เมื่อบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เขียน all correct ด้วย O และ K ก็มีคนเอามาใช้ตั้งแต่นั้นมา มือและนิ้วเท้าของเราเหี่ยวย่นเมื่อเราอยู่ในน้ำเพื่อให้ยึดเกาะได้ดีขึ้น เมื่อพยายามจับวัตถุที่เปียกอยู่ใต้น้ำ ก่อนที่ต้นไม้จะปรากฏขึ้นบนโลก พื้นดินถูกยึดครองด้วยเห็ดยักษ์ที่สูงถึง 7 เมตร สูงพอๆกับยีราฟเลย ก่อนที่ lobster จะกลายเป็นอาหารอันโอชะ ที่มีแต่คนร่ำรวยเท่านั้นที่หาซื้อได้ เมื่อไม่เกิน 200-300 ปีก่อน พวกมันถูกมองว่าเป็นอาหารคุณภาพต่ำที่มีแต่คนจนเท่านั้นที่กิน แม้แต่ชาวประมงก็ใช้ lobster เพื่อล่อปลา และเป็นปุ๋ยให้พืช อูฐมีเปลือกตา 3 ชั้น เพื่อปกป้องดวงตาจากทราย เปลือกตา 2 ชั้นแรกมีขนตา และชั้นที่ 3 เป็นเยื่อบางๆ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนที่ปัดน้ำฝน ที่ทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกจากดวงตา เยื่อเปลือกตานั้นปิดในแนวนอน ต่างจากเปลือกตาทั่วไป เรากระพริบตาเกือบ 30,000 ครั้งต่อวัน หากเราจะนับว่าตาของเราปิดอยู่นานเท่าไหร่ มันจะเท่ากับครึ่งชั่วโมง สัญลักษณ์ infinity เรียกว่า lemniscate และไม่ว่าคุณจะคิดถึงตัวเลขที่มีจำนวนมากแค่ไหน มันก็จะมีค่าใกล้ศูนย์มากกว่าจำนวนอนันต์เสมอ กรุ๊ปเลือดที่หายากนั้นไม่ใช่ A B ลบ แต่มีกรุ๊ปเลือดที่เรียกว่า RH Null Blood ใน 50 ปีที่ผ่านมา พบเพียง 43 คนเท่านั้นที่มีเลือดกรุ๊ปนี้ เนื่องจากหายากมาก จึงถือว่าเป็นเลือดทอง และมีค่าเท่ากับโลหะที่มีค่า ฝนไม่มีกลิ่น แต่กลิ่นหอมที่เราได้กลิ่นเมื่อฝนตกมาจากแบคทีเรียที่อยู่ในดิน ฝนยังทำให้เกิดกลิ่นจากน้ำมันพืช และแร่ธาตุที่ปล่อยออกมาจากดินด้วย ชายคนหนึ่งชื่อสตีฟ เฟลแทม ถูกบันทึกในสถิติโลกกินเนส ว่าใช้เวลาตามหาสัตว์ประหลาดล็อกเนสเป็นเวลานานที่สุด เขาตั้งแคมป์ที่ทะเลสาบล็อกเนสมานานกว่า 28 ปี ผมได้ยินว่าเมื่อเขาเหนื่อย คุณอาจจะเห็นเขาขี่มังกรน่ะ ในแต่ละวันเราหดตัวลงในระหว่างที่เดินหรือนั่ง หมอนรองกระดูกระหว่างกระดูกสันหลังของเรา ได้รับการกดทับโดยน้ำหนักของกระดูกสันหลังทั้งหมด แต่หมอนรองเหล่านี้จะพองตัวขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่เรานอนหลับจนกว่าเราจะอายุ 40 นั่นแหละ ที่หมอนรองกระดูกจะหยุดการพองตัวเหมือนที่เคย โดยเฉลี่ยแล้วผู้ชายจะหดตัวลงประมาณ 1 นิ้ว ส่วนผู้หญิงจะหดตัวลงประมาณ 2 นิ้ว โฆษณาที่เรารับชมถูกสร้างมาให้สั้นที่สุด หลังจากการถ่ายทำโฆษณาจะถูกตัดให้มีระยะเวลาที่สั้นหลากหลายแบบ หลังจากที่คุณเห็นเวอร์ชั่น 1 นาที รู้ไว้เลยว่าจะมีแบบ 45 วินาที 30 วินาที และ 15 วินาทีติดตามมา 15 วินาทีนั้นเหลือเฟือแล้ว เพราะเวลาที่เราต้องเลือกลำดับของสื่อนั้นก็มีน้อยเช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่การแสดงในหนังเก่าๆนั้นดูช้ามาก ไม่ใช่แค่ค่าปรับในห้องสมุดเท่านั้นนะที่ลดลง แต่มีห้องสมุดบางแห่งที่ยกเลิกค่าปรับไปเลย ฟังดูย้อนแย้ง แต่มันช่วยให้ห้องสมุดไม่สูญเสียทรัพยากร เพราะผู้คนนำหนังสือมาคืนมากกว่าเดิม เมื่อพวกเขาไม่ต้องเสียค่าปรับ ทีนี้อะไรจะหดบ้างนะ ถ้าคุณไม่อ่านหนังสือ และถึงจะอ่านก็เถอะ
ที่นอนที่ใช้งานมานานแล้วจะหนักกว่าที่นอนใหม่ๆอย่างชัดเจน เพราะสิ่งที่พวกมันสะสมไว้ในช่วงการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเศษเซลล์ผิวหนังที่หลุดออกมา เศษฝุ่น ผม หรือเส้นขนของมนุษย์และสัตว์เลี้ยง ทราย ดิน เกสร และอื่นๆอีกมาก ที่คุณอาจไม่อยากได้ยินว่ามันมีอะไรอีกบ้าง
ทำไมต้องเป็นขนมด้วยนะ ยิ่งยี่ห้อโปรดบางยี่ห้อนี้ลดขนาดลงมาเป็น10 กว่าปีแล้ว มีคำเรียกสิ่งที่คุณซื้อซึ่งมีปริมาณลดลง แต่ราคายังเท่าเดิม ซึ่งก็คือคำว่า shrinkflation แต่คำที่คุณใช้เรียกเมื่อราคาลดลงล่ะ การต่อราคาไง อย่างเช่น ตลอดช่วงคริสต์ศักราช 1900 เพลงโฆษณาสำหรับแบรนด์ เช่นโค้กและเป๊ปซี่ ถูกเขียนเป็นเพลงที่มีสัมผัสสละสลวย ทุกวันนี้โฆษณาแบบ 30 วินาทีนั้นมีมากที่สุด แต่นั่นไม่ยาวพอสำหรับเพลงทั้งเพลง แต่คุณก็ยังใส่เนื้อร้องได้ พวกเราคือชาวนา ดาดาดำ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  เมฆพายุอาจดูเป็นสีดำมืด แต่นั่นเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น เมฆบางๆในวันที่แดดสดใส ส่องผ่านและกระจายสีทุกสีของสเปกตรัมแสง จึงทำให้เรามองเห็นเมฆเป็นสีขาว แต่เมฆที่หนากว่าและมีปริมาณน้ำยิ่งมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้แสงส่องผ่านได้น้อยลงเท่านั้น ดังนั้นพวกมันจึงดูมีสีเข้มขึ้น จริงๆ แล้วใบไม้ไม่ได้เปลี่ยนสีเลย พวกมันเพียงแค่สูญเสียเม็ดสีสีเขียวไป โดยปกติแล้วสีเขียวมักจะปกปิดสีอื่นๆ อย่างสีแดงสีส้ม สีเหลืองไว้ ดังนั้นหากไม่มีเม็ดสีสีเขียว เฉดสีโทนอบอุ่นก็จะปรากฏชัดขึ้นมาแทน ใบไม้จะสูญเสียเม็ดสีเขียว หรือคลอโรฟิลล์ในฤดูใบไม้ร่วง เนื่องจากมันมีแสงแดดน้อยกว่าที่คลอโรฟิลล์จะสามารถเปลี่ยนเป็นอาหารได้ เป็นเพราะร่างกายของคุณเองที่ทำให้เกิดอาการบวม และคันเมื่อถูกแมลงกัดต่อย เมื่อยุงกัดที่ผิวหนัง ระบบภูมิคุ้มกันของคุณจะรับรู้ทันทีว่าน้ำลายของแมลงนั้นเป็นสารแปลกปลอม ดังนั้นมันจึงเริ่มสร้างฮิสตามีนขึ้นมา และทำให้เกิดการลำเลียงเลือดไปที่บริเวณที่โดนกัด จึงทำให้มันเกิดอาการบวมขึ้น นอกจากนั้นฮิสตามีนยังส่งสัญญาณไปยังเส้นประสาทบริเวณใกล้เคียง และทำให้คุณเกิดอาการคัน ม้าลายอาจมีแถบสีตามตัวเพื่อไว้ป้องกันแมลงกัด ดูเหมือนว่าลายทางของมันจะทำให้แมลงสับสน จนไม่สามารถควบคุมการบินไปเกาะที่ตัวม้าลายได้ พวกมันจะบินพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว และพยายามหลีกเลี่ยงการชนในวินาทีสุดท้าย หรือไม่ก็ชนเข้ากับม้าลายแล้วกระเด็นออกไป เกลือส่วนใหญ่ในมหาสมุทรและทะเลมาจากพื้นดิน กระบวนการเริ่มจากเมื่อน้ำฝน ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ไหลไปตามโขดหิน และกัดกร่อนพวกมัน น้ำที่ไหลจะเก็บเกลือที่ละลาย และแร่ธาตุอื่นๆ แต่ณจุดนี้มันยังสามารถดื่มได้อยู่ เมื่อมันไหลไปถึงมหาสมุทรแล้ว แร่ธาตุบางชนิดจะถูกกรองออกไปจากน้ำ ยกเว้นเกลือ ความเค็มจะมีความเข้มข้นมากขึ้น จากภูเขาไฟใต้น้ำที่ยังไม่ดับ และปล่องน้ำร้อน ฝนทำให้คุณง่วงนอนได้ เพราะเมื่อท้องฟ้ามืดครึ้มและไม่มีแสงแดด ร่างกายของคุณจะเริ่มผลิตเมลาโทนิน ซึ่งคือฮอร์โมนที่ทำให้คุณง่วงนอนในตอนกลางคืน ประกอบกับเสียงฝนที่ดังเป็นจังหวะ จะช่วยปลอบประโลมและสร้างสิ่งที่เรียกว่าเสียงสีชมพู ที่จะลดการทำงานของสมอง และปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับของคุณ น้ำในมหาสมุทรไม่ได้เป็นสีฟ้า แม้ว่ามันจะมองดูเป็นสีนั้นก็ตาม มันถูกทำให้มองเป็นสีฟ้า ปรากฏขึ้นแบบนั้นได้ เพราะน้ำทำการดูดซับทุกสีจากโทนที่อบอุ่นกว่าของสเปกตรัมแสง ได้แก่สีเหลือง สีส้มและสีแดง และทำหน้าที่เหมือนตัวกรองแสงที่เหลือไว้เพียงแค่สีน้ำเงิน หรือเขียวอย่างที่เราเห็นเท่านั้น สุนัขชอบเลียคุณเพราะการเลียทำให้มันรู้สึกดี มันช่วยหลั่งสารเอนโดรฟินในร่างกายของสัตว์ ซึ่งทำให้สุนัขของคุณรู้สึกปลอดภัย สบายและมีความสุข และมันยังช่วยลดความเครียดให้กับสัตว์เลี้ยงได้ด้วย นอกจากนั้นการเลียยังเป็นวิธีหนึ่งที่สุนัขสามารถแสดงออกถึงความรักที่พวกมันมีต่อคุณได้อีกด้วย ส่วนแมวมักเลียตัวเองเป็นประจำ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันจากผิวไปสะสมที่เส้นขน แต่นั่นจะทำให้ขนของมันกันน้ำได้น้อยกว่าสุนัข ดังนั้นเมื่อแมวตัวเปียก ขนของมันจะอุ้มน้ำไว้มากกว่า นั่นจึงสาเหตุว่าทำไมพวกมันจึงไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นัก กระเพาะอาหารส่งเสียงร้องเมื่อคุณหิว เพราะกล้ามเนื้อที่ใช้ย่อยอาหารกำลังทำหน้าที่อุ่นเครื่อง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอาหารมื้อต่อไป พวกมันยังคงส่งสัญญาณต่อเนื่อง แม้หลังจากที่คุณกินอาหารแล้ว แต่คุณไม่สามารถได้ยินมันอีก เพราะอาหารที่อยู่ในนั้นกลบเสียงไปจนหมดแล้ว ที่ผิวของฮิปโปจะหลั่งน้ำมันสีแดงออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้มันถูกแดดเผา ใช่แล้วพวกมันใช้ครีมกันแดดนั่นเอง และครีมกันแดดจากธรรมชาติของมันก็มีค่า SPF สูงกว่าครีมที่พวกเราใช้เป็น 2 เท่าด้วยนะ กวางมูสมีประสาทสัมผัสที่ไวมาก มันสามารถรู้สึกได้เวลาที่มีแมลงวันบินมาเกาะบนตัว มีมังกรบินอยู่จริงในป่าฝนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และถ้าคุณคาดหวังถึงสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่บินพ่นไฟอยู่เหนือเมืองแล้วก็ เสียใจด้วย มันเป็นแค่จิ้งจกตัวเล็กๆ ขนาดเท่าฝ่ามือคุณ และแทบบินไม่ได้จริงด้วยซ้ำ พวกมันก็แค่ร่อนได้ในระยะทางสั้นๆ และก็ตกลงมาแบบเก๋ๆ คุณอาจรู้ว่ามันมีพืชที่มีพิษ สัตว์เลื้อยคลานและแมงมุมพิษ แต่มันยังมีนกที่มีพิษด้วยนะ พิษของมันจะอยู่ในร่างกาย ตามขนและผิวหนัง เพื่อทำอันตรายต่อนักล่าที่มากินมัน ปลาดาวจะทับเหยื่อด้วยกระเพาะอาหารของตัวเอง และกินมันจากด้านนอกของร่างกาย จากนั้นเมื่ออิ่มแล้ว มันจะเก็บกระเพาะกลับเข้าไปเหมือนเดิม สะดวกนี้เนอะ และญาติของพวกมันนั่นก็คือปลิงทะเลก็ใช้เทคนิคนี้ด้วยเช่นกัน เว้นก็แต่พวกมันจะปล่อยลำไส้ทิ้งออกมาข้างหลัง เพื่อขู่สัตว์อื่นที่จะมาโจมตีมัน แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันก็งอกออกมาใหม่ได้ อีกาและนกกาเหว่าเป็นนกที่ฉลาดที่สุด และเจ้าเล่ห์ที่สุดในโลก นกกาเหว่าจะคอยแอบตามนกตัวอื่นๆ จนรู้ว่าพวกมันซ่อนอาหารไว้ที่ไหน จากนั้นก็จะย่องเข้าไปขโมยมาเป็นของตัวเองซะอย่างนั้น แต่อีกานิวแคลิโดเนียมีมันสมองที่เป็นเลิศที่สุด มันสร้างเครื่องมือที่มีลักษณะคล้ายตะขอ หรือหอกด้วยตัวเอง เพื่อไว้สำหรับหาแมลงที่ซ่อนตัวอยู่ตามรู ต้นไม้หรือกิ่งไม้ ลายนิ้วมือของหมีโคอาล่าใช้บ่งบอกตัวตนได้เกือบเหมือนลายนิ้วมือของมนุษย์ ปลาโลมามีพัฒนาการสื่อสารขั้นสูง พวกมันเรียกกันด้วยชื่อเฉพาะ นั่นจึงทำให้แต่ละตัวตอบสนองต่อเสียงเฉพาะที่หมายถึงตัวเอง และพวกมันก็ฝากบอกว่าหยุดเรียกฉันว่าฟลิปเปอร์สักที ขนของนกมีน้ำหนักมากกว่าโครงกระดูกของพวกมันซะอีก ส่วนสัตว์ร้ายที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก และไม่แคร์สื่ออะไรทั้งนั้นก็คือฮันนี่แบดเจอร์ พวกมันแทบไม่มีศัตรูเพราะพวกมันไม่กลัวใครหน้าไหนเลยฮันนี่แบดเจอร์ต่อกรกับสิงโตทั้งฝูงได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ และสัตว์ผู้คลั่งไคล้น้ำผึ้งตัวนี้ยังมีภูมิต้านทานงูพิษได้อีกด้วย ใช่แล้วมันยังมี ลูกพี่ลูกน้องของพวกมันนั่นคือแบดเจอร์ยุโรป ผู้สร้างโพรงใต้ดินที่กว้างขวางที่เรียกว่าเซต พวกมันมีอุโมงค์ที่เชื่อมต่อกัน และมีห้องเป็นของใครของมัน สุนัขจิ้งจอกและกระต่ายสามารถอยู่ร่วมกับพวกมันได้ ตราบใดที่พวกมันปฏิบัติตามกฎสุขอนามัยที่เข้มงวด ตั๊กแตนตำข้าวมีหูอยู่ระหว่างขาของมัน พวกมันใช้หูนี้เป็นเหมือนตัวจับคลื่นเสียงแบบเดียวกับค้างคาว ที่เต่าทะเลกำลังร้องไห้ ก็ไม่ได้หมายถึงมันกำลังเศร้าหรืออะไร แต่มันเป็นการขับเกลือส่วนเกินออกจากร่าง ผ่านทางน้ำตาต่างหาก นกสวิฟต์ดำเป็นนกที่มีความลึกลับ พวกมันใช้ชีวิต กิน และแม้กระทั่งนอนในท้องฟ้า โดยที่ไม่ต้องลงมาแตะพื้นดินได้นานเป็นเดือน ซึ่งเหตุผลนั้นยังไม่ได้ถูกค้นพบ แต่ถ้านับรวมระยะทางที่พวกมันบินตลอดชีวิตนั้น สามารถเทียบได้กับการบินไปดวงจันทร์ถึง 14 รอบเลยทีเดียว มีปลาที่สามารถบินได้ด้วยนะ ต้องขอบคุณครีบที่มีลักษณะคล้ายปีกนกนี้ ที่ทำให้ปลาบินพวกนี้บินได้ไกลถึง 200 เมตร ซึ่งไกลพอๆกับสนามฟุตบอล 2 สนาม พวกมันบินเพื่อหลบหนีนักล่าตัวอื่น
Google คือจำนวนที่ตามด้วยเลขศูนย์100 ตัว เราท้าให้คุณเขียนจำนวนนั้นลงไปแล้วลองนับศูนย์ทีละตัว ประโยคด้านไอทีที่ว่ามีบั๊กอยู่ในระบบเกิดขึ้นมาในปี 1946 เมื่อมีผีเสื้อกลางคืนติดอยู่ในเครื่องคำนวณของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด กระรอกปลูกต้นไม้เกือบล้านต้นโดยไม่ตั้งใจในทุกปี เพราะมันลืมว่ามันฝังเมล็ดพืชไว้ที่ไหนบ้าง สายรุ้งที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืนเรียกว่ามูนโบว์ มันมีสีขาวและเห็นได้ยาก ไมโครเวฟเครื่องแรกถูกคิดค้นขึ้นโดย เพอร์ซี่ สเปนเซอร์ ในปี 1945 วิศวกรคนนี้ได้รับเงินเพียง 2 ดอลลาร์ในการคิดค้นของเขา นั่นเทียบเท่ากับ 30 ดอลลาร์ในปัจจุบัน คอของยีราฟสามารถยืดได้สูงถึง 6 ฟุต แล้วมันก็มีจำนวนกระดูกคอเท่ากับมนุษย์เลย ในปี 2009 ทีมนักวิทยาศาสตร์เดินทางไปยังทะเลสาบล็อกเนสเพื่อค้นหาสัตว์ประหลาดอันโด่งดัง แต่น่าตกใจพวกเขาพบลูกกอล์ฟมากกว่า 100,000 ลูกแทน ทิมสตอร์มครองแชมป์ Guinness World Record ผู้มีเสียงต่ำที่สุด เขาทำเสียงต่ำมากที่มีเพียงช้างเท่านั้นที่ได้ยิน คุณรู้จักคำที่แปลว่าหิมะกี่คำ ในภาษาสกอตมีถึง 421 คำสำหรับเจ้าปุยนุ่มๆ เย็นๆ เนี่ย ตัวอย่างเช่น Feeple Spitter และ Snow Powder ฉันเริ่มอยากจะชมรายงานสภาพอากาศของสกอตแล้วสิ มันคงสนุกน่าดูเลย ผิวหนังของหมีขั้วโลกจริงๆแล้วมีสีดำ แต่เพราะขนของมันเป็นสีใส ใช่แล้วไม่ใช่สีขาวนะ และเส้นขนมีความกลวงจึงกระจายแสง และสร้างภาพลวงตาว่ามันมีสีขาวเหมือนหิมะ ลิ้นของเราก็เหมือนนิ้วมือซึ่งมีรูปแบบเฉพาะตัว เราสามารถพบปุ่มรับรสถึง 10,000 ปุ่ม และพวกมันก็มีอายุขัยเพียง 10 วันเท่านั้น ฉันกำลังใช้พวกมันอยู่นี่ไง ในภาษาอังกฤษถ้าคุณสะกดคำที่เป็นจำนวนทั้งหลาย คุณต้องนับไปให้ถึง 1,000 ซะก่อนถึงจะเจอตัวอักษร A ลองสิ ในปี 1815 ภูเขาไฟแทมโบราในอินโดนีเซียเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ซึ่งกินระยะเวลาถึง 2 สัปดาห์ มันสร้างเถ้าถ่านปกคลุมชั้นบรรยากาศของเรา และในปี 1816 ก็เป็นปีที่ไม่มีฤดูร้อนเลย 1 วันไม่ได้มี 24 ชั่วโมงเสมอไป เมื่อ 4.5 ล้านปีที่แล้ว 1 วันมีแค่ 4 ชั่วโมง นั่นเป็นเพราะดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมาก 3.5 พันล้านปีที่แล้ว 1 วันมีเพียง 12 ชั่วโมง และเมื่อมนุษย์กำเนิดขึ้น 1 วันจึงยาวนาน 24 ชั่วโมง